สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ดับสนิทหลักร้อยนะครับเป็นหลักร้อยนะครับผม เป็นแค่แนวทางนะครับในการคัดเลขดับออกมา หาเลขดับนะครับคัดเลขเด่นออกมานะครับผมเป็น สูตรความน่าจะเป็นนะครับผม 16 มีนาคม 2562 สถิติตั้งต้นนะครับถ้าหลุด 1 ครั้งผมคัดทิ้งนะครับผม ถ้าสูตรหลุด 1 ครั้งจะคัดทิ้งนะครับผม คัดทิ้งและหาสูตรมาเพิ่มนะครับพยายามหาสูตรมาเพิ่ม นะครับให้มันได้เลขดับเยอะที่สุดนะครับผม สำหรับในงวดวันที่ 1 กุมภานะครับมาดูนะครับ เลขเด่นนะ ก็เข้าที่เลข 3 นะครับผม เลขดับอยู่นะครับดับยาวๆ 49056 นะครับ โชคดีหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับนี่มันดับยาวๆนะครับผมดับยาวๆนะครับมันดับยาวๆนะครับ พอมันได้เลขเด่นแล้วปั๊บ ก็ต้องมาหา ตัว 1 ตัวนะครับก็ได้ที่เลข 3 นะ มาดูในส่วนของ งวดนี้ดีกว่า 16 กุมภาพันธ์ 64 นะครับผม นะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับผมได้ 6 สูตรนะได้สูตรใหม่มาเพิ่ม 1 สูตรนะครับจากงวดที่แล้วมี แค่ 5 สูตรนะครับนี่ มี 5 สูตรเท่านั้นนะงวดที่แล้วนะ 1 2 3 4 5 นะครับได้เพิ่มมาอีก 1 ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 นะครับผมมาเริ่มกันเลย 1 สิงหานะครับ 1 6 6 5 1 0 1 6 6 5 1 0 นะครับผม ออก 391 นะครับกลุ่มนี้เลขดับนะครับเลขร้อยเป็นเลข 3 นะครับผมดับสนิทครับผม 16 สิงหานะครับผม 794 596 794 596 นะครับออก 811 นะครับผม หลักร้อยเป็นเลข 8 นะครับหลักร้อยเป็นเลข 8 นะครับกลุ่มนี้ดับ 1 กันยานะครับ1 4 6 5 8 2 1 4 6 5 8 2 นะครับออก 997 นะครับหลักร้อยเป็นเลข 9 นะครับกลุ่มนี้ไม่มีเลข 9 กลุ่มนี้ดับครับ 16 กันยานะครับ4 7 6 8 2 5 4 7 6 8 2 5 นะครับผม ออก 083 หลักร้อยเป็นเลข 0 นะครับกลุ่มนี้ดับครับผม และก็ 1 ตุลานะครับ1 0 4 2 5 1 1 0 4 2 5 1 นะครับหลัก ออก 893 หลักร้อยเป็นเลข 8 กลุ่มนี้ดับนะครับผมกลุ่มนี้ดับนะ 16 ตุลานะครับผม48เอ้ย448 233 448 233นะฮะออก051นะครับหลักร้อยเป็นเลข0นะครับกลุ่มนี้ดับครับผม1พฤศจิกนะครับ606368 606368นะครับออก404หลักร้อยเป็นเลข4นะครับกลุ่มนี้ดับนะครับผมกลุ่มนี้ดับไม่มีเลข4นะ แล้วก็16พฤศจิกนะครับ420033นะครับผม420033ออก661นะครับผมหลักร้อยเป็นเลข6นะครับกลุ่มนี้ไม่มีเลข6เป็นเลขดับนะครับ1ธันวานะครับผม582356 582356ออก994นะครับผมหลักร้อยเป็นเลข9นะครับกลุ่มนี้เป็นเลขดับครับ16ธันวานะครับ778912 778912นะครับออก303นะหลักร้อยเป็นเลข3กลุ่มนี้เป็นเลขดับนะครับไม่มีไม่มานะครับผม30ธันวานะครับผม790020 790020นะครับออก628นะหลักร้อยเป็นเลข6นะครับกลุ่มนี้ไม่มีเลข6เป็นเลขดับนะครับ17มกราคม64นะครับ788282 788282ออก395นะครับหลักร้อยเป็นเลข3กลุ่มนี้ไม่มีเลข3เป็นเลขดับครับ17มกราคม64ผ่านไปก็เป็น1กุมภานะครับ490756 490756ออก307หลักร้อยเป็นเลข3นะครับกลุ่มนี้ไม่มีเลข3นะไม่มีนะครับเป็นเลขดับนะ มาดู16กุมภา64นะครับ794100 794100โน ไม่น่าจะเป็นเลข0เบิ้ลเลยนะน่าจะเป็นอีกเลข1ให้เหลือเลขเด่นเป็น4ตัวนะครับผม ก็มาดูเลขเด่นนะครับ1 0 1ดับนะ2เด่น3เด่น4ดับ5เด่น6เด่น7ดับ8เด่น9ดับนะครับนี่คือเลขดับนะข้างบนเป็นเลขดับข้างล่างนี้เป็นเลขเด่นนะครับเด่นในงวด16กุมภาพันธ์64หลักร้อยนะครับ2 3 5 6 8 2 3 5 6 8นะครับ ชอบเลข3ก็ใช้เลข3ชอบเลข5ก็เลข5ชอบเลข6ก็เลข6นะครับผม นะครับก็ อันนี้คัดยากจริงหลักร้อยนะครับผมคัดไว้แล้วแหละนะครับแต่มันคัดยากนะครับผม คัดยาก นะครับ ให้เอา 3 ตัวนี้ก็ได้นะครับ คัดให้คร่าวๆนะ3นะฮะ ให้คัดเหลือ 3 ตัวนะ ตัดเลข 2 กับเลข 8 ออก ก็เหลือ 3 5 6 นะครับ 3 5 6 นะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ